ฝนกลับมาหาแม่ได้ไหมแม่เจ็บหน้าอก
อะไรอ่ะแม่นี่แม่ดูแลตัวเองไปก่อนได้ไหมหนูทำบุญอยู่ยาในตู้มีก็กินไปก่อนสิ
แม่ดูแล้วไม่มี มันน่าจะหมดน่ะแล้วฝนก็ไม่ได้ซื้อให้แม่ตั้งนานแล้วนะลูก
อย่ามาบ่นอะไรกับฝนหน่อยเลยแม่น่ารำคาญนี่เจ็บนิดเจ็บหน่อยอ่ะแม่อดทนไม่ได้เลยหรือไง เออนี่แม่เงินแสนหนึ่งที่แม่ฝากไว้อ่ะฝนขอเอาไปทำบุญที่วัดนะ
โอ้ย แม่เก็บไว้รักษาตัวนะลูก
แม่จะเก็บอะไรกันนะกันหนาอย่าขี้งกหน่อยเลยตายไปจะตกนรกเอา
แต่ฝน แม่ก็ต้องใช้เงินนะ
แม่อย่ามาขวางบุญหนูได้ไหมนี่ถ้าแม่ทำแบบนี้นะก็ตัดแม่ตัดลูกกันไปเลยเงินแค่นี้ทำเป็นงกไปได้
ฮัลโหลสวัสดีค่ะป้าตุ้มค่ะ
สวัสดีค่ะ จากโรงพยาบาลนะคะ พอดีจะโทรมานัดการเข้าผ่าตัดนะคะ
อ๋อค่ะค่ะเมื่อไหร่ดีคะ
ประมาณช่วงอาทิตย์หน้าได้ไหมคะ อาการของคนไข้รุนแรงมากเลยค่ะ ค่าใช้จ่ายประมาณหนึ่งแสนบาทค่ะ
ฮะ แสนหนึ่ง เออเออยยังไงขอติดต่อกลับได้ไหมคะขอป้าคิดดูก่อนค่ะ
ได้ค่ะ แต่ยังไงอย่านานมากนะคะ ไม่งั้นหมดทางรักษาจริงๆค่ะ
ค่ะค่ะค่ะจะรีบนะคะ
สวัสดีครับแม่
อ่ะสวัสดีจ้ะ
พอดีผมมีนัดไปข้างนอกกับฝนนะครับ
อ๋อ ฝนถ้าจะแต่งตัวอยู่ข้างบนน่ะ
ครับ
มาไวจังเลยนะคะนัท
ก็ผมกลัวว่าแฟนสุดสวยของผมจะรอนานนี่ครับ
ปากหวาน วันนี้รู้ใช่ไหมคะที่รักว่าต้องพาฝนไปไหน
วันนี้จะพากันไปไหนกันละลูก กินข้าวด้วยกันก่อนไหม
อ๋อ ไม่เป็นไรครับแม่ เดี๋ยวเราจะออกไปทำบุญที่วัดนอกเมืองกันนะครับ
เดี๋ยวฝนขอหาวัดก่อนนะคะเนี่ยตั้งใจจะหาไว้แล้วแท้ๆลืมจนได้
เออฝน
เออนัดเดี๋ยวเราเปลี่ยนแผนกันดีกว่าฝนว่าเราไปวัดในเมืองกันดีกว่า ที่วัดอ่ะเขามีงานบุญใหญ่สร้างยักษ์ให้บูชาด้วย
แม่ขออนุโมทนาด้วยนะลูกทำบุญกับพระกับเจ้าอ่ะได้บุญโขชนะ ฝนแม่ขอคุยอะไรด้วยหน่อยได้ไหม
อ๋อแม่หนูรีบอะไว้กลับมาค่อยคุยแล้วกัน แม่คงไม่ขัดบุญขัดกุศลฝนนะเพราะว่ามันเป็นบาป
เออ ผมขอตัวก่อนนะครับแม่
กลับมาค่อยคุยแล้วกันนะแม่ ไปแล้ว นัดนี่เดี๋ยวเราไปวัดนี้กันดีกว่า นี่เนี่ยวัดนี้ สวยด้วย
เออ ฝน เมื่อกี้ผมเห็นแม่เขาดูเป็นกังวลน่ะแม่เขาเป็นอะไรหรือเปล่า
ไม่รู้สิคงไม่เป็นไรหรอกมั้งปกติก็ไม่ค่อยได้คุยกันอยู่แล้วอะ อย่าไปสนใจเลย
โอเค ไม่เป็นไรก็ไม่เป็นไร เอาให้ชัวร์นะฝน ผมเป็นห่วงแม่เขาอะ
อืมไม่เป็นไรหรอก
สบายใจจัง
พี่ไม่เห็นว่ามาทำบุญนี่มันจะสนุกตรงไหนเลยอะ ไม่เข้าใจเลย
ก็ได้ความสบายใจไง ใครๆเขาก็ชอบทำบุญกันอ่ะ พี่นี่อคติจริงๆเลยนะ
บางทีอะเราก็ไม่ต้องทำอะไรที่เราไม่อยากทำเพื่อไปอวดคนที่เราไม่รู้จักก็ได้นะฟาง แต่ถ้าเราทำบุญแล้วต้องอวด พี่ว่า สู้ทำบุญกับพ่อแม่ที่เป็นพระอรหันต์ในบ้านไม่ดีกว่าเหรอ ไม่ต้องมาถึงวัดนี่ด้วย
มันยากตรงไหนพี่ คนทำบุญเยอะกว่า ก็ย่อมได้บุญมากกว่าคนที่ทำบุญน้อยๆอยู่แล้วอะ
แต่ถ้าเป็นพี่ พี่จะทำกับพ่อกับแม่ให้ดีซะก่อน ก่อนที่จะมาที่วัด เอาพี่ไม่เถียงกับเราแล้ว อีกสักสิบห้านาทีเดี๋ยวพี่จะไปทำงานแล้วนะ
โอเค แต่ฟังไม่ไปส่งนะ แต่ขอไปให้อาหารปลาตรงนู้นอีกหน่อยแล้วกัน รู้สึกว่ายังไม่อิ่มบุญเลยอะ
โอ้โห อืมงั้นพี่ไปก่อนนะ
วันนี้หมดเงินไปเยอะเหมือนกันนะเนี่ย ฝนพาผมทำบุญหนักเลยอ่ะ
แหมนัดเงินทองเป็นของนอกกายไม่ตายก็หาใหม่ได้
ผมเข้าใจนะฝน แต่บางทีคนเราเนี่ย อาจจะตายเพราะทำบุญก็ได้นะ จนเงินหมด หาเงินไม่ทันกินอ่ะ
นัด เงินแค่เนี้ย บ่นเป็นคนแก่ไปได้นี่นัดรู้ไหมว่าในเน็ตอ่ะเขาก็ชอบทำบุญเหมือนกันนะเวลาฝนถ่ายรูปลงโซเชียลเนี่ยคนนี้กดไลค์กันเต็มเลย
เอาจริงๆนะฝน ผมว่าฝนเนี่ยหน้าใหญ่จะโตเกินไป ที่เวลาแม่อยู่ที่บ้านฝนไม่เห็นค่อยสนใจเลยอะ
นัด แม่ไม่ใช่วัดแล้วก็ไม่ใช่สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะเวลาฝนทำอะไรให้ไปอ่ะก็ไม่เห็นจะได้อะไรคืนมาสักหน่อย
ผมเตือนฝนเนี่ยเพราะเมื่อเช้าผมเห็นว่าแม่ไม่ค่อยสบาย ผมก็เลยพูดเรื่องนี้ขึ้นมา
เอามานี่
อ้าวฝน นี่มาทำบุญวัดนี้ได้เหรอ อ๋อ หรือว่าเห็นฉันอัพลงโซเชียลสินะ ก็เลยตามมาเหรอ กลัวตกกระแสเหรอ
ฉันเห็น แล้วทำไมเหรอที่นี่มันไม่ใช่วัดของเธอใครจะมาก็ได้
นี่เพื่อนฝนเหรอ
ใช่ค่ะ เพื่อนสมัยมหาวิทยาลัยน่ะ แต่ตอนนี้ น่าจะเรียกว่า คู่แข่งสายบุญน่าจะเหมาะกว่า
ฉันน่ะไม่แปลกใจเลย มารผจญนี้มันมีอยู่ทุกที่จริงๆเลยเนาะ นี่ขนาดฉันมาทำบุญอ่ะ ไม่คิดเลยนะว่ายังจะมีมารมารบกวนอีกอ่ะ
ฉันน่ะเหรอมารบกวนเธอ ฉันมาทำบุญใหญ่ต่างหาก ไม่เหมือนพวกที่มาทำบุญน้อยๆไม่มีเงินไม่มีปัญญาสร้างอะไรใหญ่ๆโตๆดีแต่มาถ่ายรูปลงโซเชียล อย่างเงี้ยสมควรเป็นมารมากกว่า
ใจเย็นๆฝน อย่าทะเลาะกันในวัดไปเลย ไปกันเถอะ
ฉันว่าจะทำบุญสักห้าหมื่น อยากจะรู้จริงๆว่าไอ้คนที่บอกว่าทำบุญใหญ่เนี่ยมันจะมีเงินเท่าไหร่กันเชียว
ฉันทำแสนหนึ่งได้ยินชัดหรือยัง
ฮะ
ให้มันจริงเฮ้อะ ถ้าไม่ทำแสนหนึ่งอ่ะขอให้พระลงโทษหนัก
ได้สิ รอดูแล้วกัน แม่ เดี๋ยวฉันขอรับโทรศัพท์ก่อนนะ
ฝนไปคุยกับแม่เถอะ เดี๋ยวผมจะคุยกับคุณคนนี้เอง
ฉันไม่มีอะไรแล้วค่ะคุณ แต่ฝากบอกแฟนคุณด้วยนะคะ ว่าทำอย่างที่ปากพูดให้ได้ หน้าใหญ่แบบนี้แล้วทำไม่ได้อ่ะ ระวังพระลงโทษนะคะ
ฝน ฝนกลับมาหาแม่ได้ไหมแม่เจ็บหน้าอก
อะไรอ่ะแม่นี่แม่ดูแลตัวเองไปก่อนได้ไหมหนูทำบุญอยู่ยาในตู้มีก็กินไปก่อนสิ
แม่ดูแล้วไม่มี มันน่าจะหมดน่ะแล้วฝนก็ไม่ได้ซื้อให้แม่ตั้งนานแล้วนะลูก
แม่หาดีแล้วหรือยัง
หาดีแล้ว
อย่ามาบ่นอะไรกับฝนหน่อยเลยแม่น่ารำคาญนี่เจ็บนิดเจ็บหน่อยอ่ะแม่อดทนไม่ได้เลยหรือไง เออนี่แม่เงินแสนหนึ่งที่แม่ฝากไว้อ่ะฝนขอเอาไปทำบุญที่วัดนะปีนี้เขามีงานทำบุญใหญ่ฝนก็อยากทำมากด้วยอ่ะ
ตั้งแสน โอ้ย แม่เก็บไว้รักษาตัวนะลูก
แม่จะเก็บอะไรกันนะกันหนาอย่าขี้งกหน่อยเลยตายไปจะตกนรกเอา
แต่ฝน แม่ก็ต้องใช้เงินนะ แล้วฝนกลับมาหาแม่ด่วนเลยได้ไหมเนี่ย
โอ้ยแม่นี่แม่อย่ามาขวางบุญหนูได้ไหมนี่ถ้าแม่ทำแบบนี้นะก็ตัดแม่ตัดลูกกันไปเลยเงินแค่นี้ทำเป็นงกไปได้
ฝน ถ้าแม่เป็นอะไรไป ฝนอย่าเสียใจนะลูก เงินน่ะแม่ยกให้ฝน
อืมแม่แค่นี้แหละ
มีอะไรหรือเปล่าฝน ผู้หญิงคนนั้นเนี่ยเขาไปแล้วนะ
ไม่มีอะไรหรอกนะเออนี่นัดฝนมีเงินแสนสร้างยักษ์แล้วนะ ดูสิ ว่าไอ้ฟางอ่ะ มันจะข่มฝนได้อีกไหม ไปกันเถอะ สวัสดีค่ะมีอะไรหรือเปล่าคะกำลังรีบ
คุณฝนลูกคุณพจนีหรือเปล่าครับ
ใช่ค่ะมีอะไรคะ
ฟังให้ดีๆนะครับ แม่ของคุณป่วยเป็นมะเร็งระยะสุดท้าย และล่าสุดแม่คุณได้ขอความช่วยเหลือฉุกเฉินมาครับ
อะไรนะคะ มะเร็งระยะสุดท้าย
นี่คุณไม่ทราบอะไรเลยเหรอครับ
ค่ะ
ฝน
ถ้าแม่เป็นอะไรไป ฝนจะไม่ให้อภัยตัวเองเลย
ฝน ยังไงแม่ก็ถึงมือหมอแล้ว ยังไงเนี่ย แม่เขาก็ต้องปลอดภัยนะฝน
ฝนไม่เคยสนใจแม่เลยนะ ที่ผ่านมา ฝนคิดแค่ว่าการทำบุญเป็นสิ่งที่ดี แต่กับแม่ ที่เป็นพระในบ้าน ฝนไม่เคยสนใจท่านเลย จนแม่ต้องมาเป็นแบบนี้ แม่จ๋า ฝนเป็นห่วงแม่ แม่ ฝนขอโทษนะแม่ หนูขอโทษ หนูขอโทษจริงๆนะแม่ เงินแสนหนึ่งอะ หนูไม่เอาไปทำบุญแล้ว หนูจะเอามารักษาแม่นะ หนูจะดูแลแม่ให้ดีที่สุด ตลอดไปนะแม่ แม่อย่าโกรธหนูนะ
แม่ไม่โกรธฝนหรอกลูก อย่าร้องไห้นะอย่าร้องไห้ลูก
หนูขอโทษ หนูขอโทษ
ไม่เป็นไรลูกไม่เป็นไรนะ
แม่เอาเสื้อพวกนี้ออกมาทำอะไรอะ
แม่ว่าจะไปใส่งานวันแม่ พรุ่งนี้ไงลูกเนี่ย ตัวเนี้ยสวยไหม
ก็หนูบอกแล้วไง ว่าถ้าแม่จะใส่เสื้อตัวเนี้ย แม่ไม่ต้องไป
แล้ว แล้วลูกจะไหว้ใครล่ะ เจน คนเราอ่ะมันเลือกเกิดไม่ได้หรอกนะลูก เจน มากินข้าวได้แล้วลูก
ค่ะ
นี่ลูก กินข้าวเยอะๆเลยนะ อันนี้ปลาร้าหล่นของชอบของหนู กินเยอะๆเลย
ค่ะแม่ เออแม่ วันแม่ปีเนี้ย แม่แต่งตัวสวยๆเลยนะ หนูเนี่ยจะได้ไปอวดเพื่อนได้ ว่าแม่ของหนูอะสวยที่สุดในโลกเลย
ได้สิลูก แม่จะแต่งตัวให้สวยที่สุด ไม่ให้ลูกเจนของแม่อายใครเลยล่ะ
แม่ของหนูอะสวยอยู่แล้ว
อืม กินข้าวกัน กินให้เยอะๆเลยเนี่ยของชอบของหนู อร่อยไหม เนี่ยปลาเนี่ย กินสิ
แม่ หนูออกไปบ้านเพื่อนนะ
จ้า
นี่เสื้อใครอ่ะแม่ ทำไมหนูไม่เคยเห็นเลย
ซื้อแม่เอง แม่เก็บเอาไว้นานแล้ว แม่ว่าจะเอาไปใส่งานวันแม่ ที่โรงเรียนของเจนไง
อย่านะแม่ ไม่เอาตัวนี้เด็ดขาดอ่ะ แม่ไม่มีตัวที่มันดีกว่านี้แล้วเหรอ ดูสิ อย่างกับเสื้อทำงานก่อสร้างอ่ะ
ใช่ แม่เคยใส่ทำงานก่อสร้าง แต่แม่ไม่ได้ใส่นานแล้วนะ แม่ดูแล้วว่ามันก็ยังดูดีอยู่เลยอ่ะ
ดีตรงไหนแม่ ใครมองมาก็รู้ว่าเนี่ย เสื้อทำงานก่อสร้าง ถ้าแม่จะใส่ตัวนี้ไปอ่ะ แม่ไม่ต้องไปเลยนะ หนูเป็นถึงหัวหน้าห้อง หนูอายเพื่อนนะแม่ ห้ามใส่เด็ดขาดเลยนะ เพื่อน มีเรื่องให้ช่วยหน่อยอ่ะ
มีเรื่องอะไรอ่ะ
แกช่วยบอกแม่แก ให้มาเป็นแม่เราในวันแม่ ให้เราไหว้หน่อยได้ไหมอ่ะ
ทำไมอ่ะแม่แกไม่ว่างเหรอ
อืม แม่เราทำงานอ่ะ ลาไม่ได้ด้วย
ได้สิ เดี๋ยวเราบอกแม่ให้นะ
เฮ้ย จริงเหรอ ขอบคุณนะ
ไม่เป็นไรเราเพื่อนกันนะ อะไรช่วยได้อ่ะก็ช่วย
ขอบคุณนะ แกน่ารักที่สุดเลย
อยู่แล้ว
แม่เอาเสื้อพวกนี้ออกมาทำอะไรอะ
แม่ว่าจะไปใส่งานวันแม่ พรุ่งนี้ไงลูกเนี่ยตัวเนี้ยสวยไหม
ก็หนูบอกแล้วไง ว่าถ้าแม่จะใส่เสื้อตัวเนี้ย แม่ไม่ต้องไป
แล้ว แล้วลูกจะไหว้ใครล่ะ เจน คนเราอ่ะมันเลือกเกิดไม่ได้หรอกนะลูก ไม่มีใครอยากเกิดมาจน ถึงงานของแม่ จะเป็นงานก่อสร้างก็จริง แต่มันเป็นงานสุจริตนะลูก แล้วเสื้อตัวนี้ แม่ก็เคยใส่ทำงานก่อสร้างมาก่อน ลูกก็น่าจะภูมิใจ มากกว่าจะมารังเกียจเสื้อตัวนี้นะลูก
ไม่อะแม่ หนูอายมากกว่าที่จะภูมิใจอีก ทำไมอะแม่ แม่ไม่มีตังค์ซื้อเสื้อใหม่เหรอ
แม่ว่ามันไม่จำเป็น เงินที่แม่ทำงานมาได้อะ แม่ก็จะเก็บไว้ให้เจนเรียน เจนจะได้เรียนสูงๆจะได้ไม่ต้องมาทำงานลำบากเหมือนแม่ไงลูก
พอเลยแม่ หนูไม่อยากฟัง ทำไมอะแม่ ทำไมหนูต้องเกิดมาเป็นลูกคนจนอย่างแม่ด้วย
แก้ม มานั่งทำอะไรตรงนี้อะลูก
แม่ หนูมีเรื่องจะปรึกษาแม่หน่อยอะ
เรื่องอะไรอ่ะ
ก็ไอเจนอะสิแม่ มันมาขอให้หนูช่วยพูดกับแม่อะ ว่า ให้แม่ไปช่วยเป็นแม่มันให้มันไหว้ในวันแม่หน่อย
เอ้า แล้วแม่เจนไปไหนอ่ะ
มันบอกว่าแม่มันไม่ว่าง
ก็ได้ น่าสงสารแม่เจนเนาะ วันแม่แท้ๆยังมาให้ลูกไหว้ไม่ได้เลยอ่ะ นี่มาช่วยแม่เลือกเสื้อหน่อย
ซื้อเสื้อรอเลยนะแม่
ใช่ซื้อเสื้อรอเลย
ตัวนี้ก็สวย
ตัวไหนสวยไหม
ไปกันหรือยังลูก
แม่ หนูบอกแล้วไงว่าแม่ไม่ต้องไปอ่ะ
แล้วลูกจะไหว้ใครล่ะลูก
หนูบอกไอ้แก้วไว้แล้วว่าจะไหว้แม่มันแทนแม่
แล้วถ้าใครก็ถามถึงแม่ล่ะ ลูกจะตอบว่ายังไง
หนูก็บอกว่าแม่ไม่ว่างไง แม่ ถ้าแม่รักหนูอ่ะแม่ก็ไม่ต้องไป แม่รักหนูไหม
รักสิ
งั้นแม่ก็ไม่ต้องไป อยู่ที่นี่แหละ
ได้ลูก แม่ไม่ไปก็ได้
เอาเจน
สวัสดีค่ะ อ้าว แล้วแก้มล่ะคะ
แก้มไปรอที่โรงเรียนแล้วจ้ะ แก้มบอกน้าไว้แล้ว เดี๋ยวน้าเป็นแม่แทนให้เองจ้ะ
ขอบคุณมากๆนะคะ เออ น้าคะ เดี๋ยวน้าเข้าโรงเรียนไปก่อนเลยนะคะ เดี๋ยวหนูตามไป
ได้จ้ะ เดี๋ยวเจอกันที่โรงเรียนนะ
ค่ะ แม่
อ้าว มาทำไม แล้วมีอะไรล่ะลูก
แม่ แม่รีบไปเปลี่ยนชุดเลยนะ เดี๋ยวหนูอ่ะจะพาแม่ไปโรงเรียน
แล้วหนูไม่อายเขาแล้วเหรอ
โอ๊ย อายเอ่ยอะไรแม่ไม่อาย หนูขอโทษนะแม่ ที่หนูรังเกียจเสื้อผ้าของแม่อ่ะ สิ่งที่หนูควรอาย ก็คือวันนี้หนูไม่ได้ไหว้แม่ที่แท้จริงนะ หนูโชคดีนะคะ ที่ได้เกิดมาเป็นลูกแม่ โอ๊ยซึ้งแล้วแม่ ไปไปไปรีบไปเปลี่ยนชุดเดี๋ยวหนูสายนะ เดี๋ยวหนูสายนะแม่เร็วเร็วเร็ว
เดี๋ยวแม่ไปเปลี่ยนชุดก่อนนะ
เร็วๆนะแม่
จ้า
เสร็จหรือยังแม่ แม่คะ
เสร็จแล้วลูก
แม่ของหนูเนี่ย สวยที่สุดในโลกเลย ไปกันค่ะ
การไม่ยอมรับ ในสิ่งที่ตัวเองมีตัวเองเป็นนั้น ทำให้มนุษย์ของเรา ต้องสร้าง เปลือกหรือสร้างสิ่งที่ขึ้นมาปกปิด ความเป็นตัวตน เหมือนเป็นการสร้างตัวตนใหม่ขึ้นมาปกปิดความเป็นจริงของชีวิต ทำให้มนุษย์นั้น ต้อง แสวงหาเพื่อที่จะ นำสิ่ง ใหม่ๆที่เรียกว่า คุณค่าเทียมเข้ามาปกปิดคุณค่าแท้ของชีวิต การสวมใส่เสื้อผ้าอาภรณ์ในทางพระพุทธศาสนา จึงสอนให้พระสงฆ์ได้พิจารณา ก็คือปัจจเวกขณะ การนุ่งห่มเสื้อผ้าเป็นไปเพื่อปกปิดร่างกาย ปกปิดสิ่งที่ละอาย ปกปิดความร้อนความหนาว นั่นคือคุณค่าแท้ของเสื้อผ้า คุณค่าเทียมนั้น คือเปลือก ที่เพิ่มเข้ามาในภายหลัง ความเท่ ความหล่อ ความสวย ความดูหรูหรา ดูน่าเกรงขาม นี่คือคุณค่าเทียมที่ตามมาภายหลัง ดังนั้นการยอมรับความเป็นจริงของชีวิต คือการยอมรับคุณค่าแท้ของชีวิต การไม่ยอมรับความจริงไปยึดติดกับคุณค่าเทียม โลกเราจึงสร้างอัตตาตัวตนขึ้นมาปกปิดคุณค่าแท้ของชีวิต ขอเจริญพร